เศรษฐินีผู้มั่งคั่งทดสอบใจเด็กชายยากไร้ด้วยความหิว เด็กชายต้องเลือกอดทนหรือหยิบอาหารทันที ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความกลัว สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทำให้ทุกคนอึ้งและน้ำตาไหล คุณกล้าพอที่จะดูว่าหัวใจของเด็กชายจะผ่านบททดสอบนี้หรือไม่ ติดตามเรื่องราวสุดช็อกนี้ไปพร้อมกัน เพื่อค้นหาความจริงและบทเรียนชีวิตที่ซ่อนอยู่ เศรษฐินีผู้มั่งคั่ง นั่งอยู่ในห้องรับรองใหญ่ ห้องประดับด้วยของมีค่ามากมาย แสงไฟระยิบระยับสะท้อนบนพื้นไม้เงางาม เด็กชายยากไร้เดินเข้ามา เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง เท้าเปลือยสกปรกเต็มไปด้วยฝุ่น เขามองไปรอบๆด้วยความหวาดกลัวและความอยากอาหาร เศรษฐินีมองเด็กชายอย่างพินิจ เธอวางจานอาหารเต็มโต๊ะ กลิ่นอาหารหอมฉุยลอยมาทั่วห้อง เด็กชายจ้องตาจานด้วยความหิว แต่เศรษฐินีไม่ได้ให้เขากินทันที เธอพูดเพียงสั้นๆ ถ้าทำตามคำสั่งของฉันทั้งหมดได้ อาหารจานนี้จะเป็นของเจ้า เด็กชายก้มหน้า หัวใจเต้นแรง เขารู้สึกถึงความหิวและความกดดัน กลิ่นอาหารทำให้ท้องร้องอย่างหนัก แต่เขาต้องอดทน เศรษฐินีสั่งให้เขาเก็บสิ่งของรอบห้อง เช็ดฝุ่นจากโต๊ะทองคำ จัดวางแจกันดอกไม้ให้ตรงตำแหน่ง เด็กชายทำทุกอย่างด้วยมือสั่น สายตายังคงมองไปที่จานอาหาร แสงแดดสาดผ่านหน้าต่าง ทำให้ความร้อนในห้องอบอ้าว เหงื่อไหลเต็มหน้าเด็กชาย แต่เขาไม่กล้าแม้แต่จะย่างก้าวไปหาจานอาหาร เศรษฐินียืนมอง ยิ้มบางๆ และยื่นคำสั่งสุดท้าย ถ้าเจ้าสามารถอดทนและทำทุกอย่างจนเสร็จ อาหารจานนี้จะเป็นของเจ้าทันที เด็กชายกัดริมฝีปาก ความหิวแผ่เข้าทุกอนู กลิ่นหอมของอาหารล่อใจจนใจสั่น แต่เขายังคงทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด มือสั่นเหงื่อชุ่มหน้า และสายตาเต็มไปด้วยความหวัง เวลาเดินช้า ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียด เด็กชายต้องเลือก ระหว่างใจและท้อง ระหว่างความอดทนและความหิวโหย และสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้น ทำให้ทุกคนที่เห็นต้องอึ้ง เด็กชายยังคงก้มหน้าทำตามคำสั่ง มือสั่นเหงื่อชุ่มเสื้อ ทุกครั้งที่เขาเงยหน้ามองอาหาร หัวใจแทบแตกสลาย ความหิวทำให้ท้องร้องดังสนั่น กลิ่นหอมของอาหารยิ่งล่อใจจนแทบควบคุมตัวเองไม่อยู่ เศรษฐินียืนมอง ยิ้มอย่างเงียบๆ สายตาเย็นเฉียบแต่เต็มไปด้วยความสนใจ เหมือนกำลังจับจ้องทุกความรู้สึกของเด็กชาย ทุกอาการสั่นไหวความลังเลหรือความอดทนของเขา เด็กชายยกมือจัดแจกันดอกไม้ มือสั่นจนเกือบทำหล่น เขากัดริมฝีปาก ใจอยากจะหยุดและวิ่งไปคว้าจานอาหาร แต่เขายังอดทน เพราะรู้ว่าถ้าไม่ทำตามคำสั่ง ทุกอย่างจะสูญเปล่า แสงแดดสาดเข้ามาทำให้ห้องอบอ้าว เสียงนกร้องภายนอกดูเหมือนไม่เข้ากับความตึงเครียดในห้อง เหงื่อไหลเต็มหน้า และลมหายใจสั้นๆทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น เด็กชายรู้สึกเหมือนเวลาเดินช้า ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความหิวและความหวาดกลัว เศรษฐินีเดินมาที่โต๊ะ วางมือบนจานอาหาร สายตาของเธอสื่อสารบางสิ่ง เด็กชายรู้ทันทีว่า นี่คือบททดสอบที่สุดโหดของชีวิตเขา และผลลัพธ์หลังจากนี้ จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เด็กชายกัดฟัน รวบรวมความเข้มแข็งทั้งหมด ทำงานให้เสร็จจนสุดท้าย มือยังสั่นใจยังเต้นแรง แต่เขาก้าวผ่านความหิวความอดทนและความกลัวได้ครบทุกข้อ และเมื่อทุกสิ่งเสร็จสิ้น เศรษฐินียื่นมือมาช้าๆ พร้อมรอยยิ้มที่ทำให้เด็กชายแทบไม่เชื่อสายตา ทุกอย่างเงียบลง ความตึงเครียดหายไป และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าทำให้เด็กชายอึ้ง เพราะสิ่งที่เศรษฐินีทำต่อไป ไม่ใช่เพียงให้เขาอาหาร แต่เป็นของขวัญชีวิตที่เปลี่ยนเขาไปตลอดกาล เด็กชายยืนตัวแข็ง สายตายังไม่ละจากจานอาหาร หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา แต่เมื่อเศรษฐินียื่นมือมาช้าๆ เขาก็เห็นสิ่งที่ไม่คาดคิด เศรษฐินีวางมือบนไหล่เด็กชาย และพูดเบาๆด้วยรอยยิ้มอบอุ่น เจ้าผ่านบททดสอบนี้แล้ว อาหารนี้ไม่ใช่เพียงแค่การให้อิ่ม แต่มันคือรางวัลสำหรับความอดทนความกล้าหาญ และความซื่อสัตย์ของเจ้าต่อหัวใจตัวเอง เด็กชายอ้าปากค้าง หัวใจเต้นแรงด้วยความประหลาดใจ เขาไม่เคยคิดว่า ความอดทนและความซื่อสัตย์ของเขา จะถูกมองเห็นและชื่นชมด้วยความอบอุ่นเช่นนี้ เศรษฐินีเรียกให้เขานั่ง และนำอาหารมาวางตรงหน้าอย่างประณีต เด็กชายยังคงจับช้อนด้วยมือสั่น แต่ตอนนี้สายตาเต็มไปด้วยความสุขและความโล่งใจ กลิ่นอาหารไม่ใช่แค่ล่อใจอีกต่อไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะและความภาคภูมิใจ เสียงลมพัดเบาๆ และแสงแดดสาดเข้ามาผ่านหน้าต่าง ทำให้ห้องอบอุ่นขึ้น เด็กชายกินอาหารช้าๆ ทุกคำคือความรู้สึกขอบคุณและความสุข ในใจของเขาเต็มไปด้วยความอิ่มเอม ไม่ใช่เพียงจากอาหาร แต่จากความรักและความเมตตาของเศรษฐินี เศรษฐินียืนมองเด็กชาย น้ำตาแห่งความประทับใจค่อยๆไหล เธอรู้แล้วว่าการทดสอบนี้ ไม่ได้ทำให้เด็กชายอึดอัด แต่เผยให้เห็นหัวใจที่บริสุทธิ์ และความเข้มแข็งที่แท้จริงของเขา เด็กชายยิ้มบางๆ สายตาเต็มไปด้วยความศรัทธา และในใจเขารู้ว่า เขาไม่เพียงแค่ได้รับอาหาร แต่ได้รับบทเรียนชีวิตที่มีค่า และความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความเมตตา ในที่สุด ห้องเต็มไปด้วยความสงบและอบอุ่น เด็กชายกินจนอิ่ม และหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความหวัง ความยากลำบากและความอดทนของเขา ได้เปลี่ยนเป็นความภูมิใจและความเข้มแข็ง และทำให้เขารู้แล้วว่า ความดีและความซื่อสัตย์จะได้รับผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่เสมอ หลังจากเด็กชายกินอาหารจนอิ่ม เศรษฐินีนำเขามานั่งที่เก้าอี้ผ้ากำมะหยี่ มือของเธอยังคงจับมือเขาเบาๆ สายตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความเมตตา เด็กชายยังคงมองเศรษฐินีด้วยความประหลาดใจ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงผู้มั่งคั่งคนนี้ ถึงสนใจและให้ความสำคัญกับเขามากขนาดนี้ เศรษฐินีกระซิบเบาๆ เจ้ามีหัวใจที่บริสุทธิ์ ความหิวและความอดทนของเจ้าทำให้ฉันเห็นความเข้มแข็งของเจ้า สิ่งที่เจ้ามีอยู่ในใจมีค่ามากกว่าสมบัติใดๆ เด็กชายรู้สึกอบอุ่นเต็มหัวใจ น้ำตาแห่งความซาบซึ้งไหลริน เขาไม่เคยคิดว่า ความอดทนเพียงเล็กน้อยและความซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเอง จะทำให้ได้รับความอบอุ่นและความเมตตาเช่นนี้ เศรษฐินียิ้มให้เขาอีกครั้ง และเอ่ยว่า ชีวิตไม่ได้วัดด้วยสิ่งที่มีแต่วัดด้วยใจของเรา เจ้าทำให้ฉันมั่นใจว่า เจ้าจะผ่านทุกความยากลำบากได้ด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง เด็กชายยิ้มตอบ ความกลัวความหิวและความตึงเครียดก่อนหน้านี้ ค่อยๆหายไป แทนที่ด้วยความภูมิใจและความหวัง เขาเข้าใจแล้วว่า ความดีและความซื่อสัตย์ของใจ สามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์และความสัมพันธ์ที่แท้จริงได้ เศรษฐินีและเด็กชายใช้เวลานั้น นั่งพูดคุยเงยหน้ามองแสงแดดอ่อนๆ เสียงนกร้องและลมพัดผ่านหน้าต่าง ทุกอย่างรอบตัวดูสงบและอบอุ่น หัวใจของเด็กชายเต็มไปด้วยความรักและความศรัทธา และหัวใจของเศรษฐินีเต็มไปด้วยความประทับใจในความเข้มแข็งของเขา ในที่สุด บททดสอบความอดทนและความซื่อสัตย์ไม่ได้เป็นเพียงบทเรียนเกี่ยวกับอาหารหรือความหิว แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่สอนให้รู้จักความเมตตา ความเข้าใจ และความเข้มแข็งของหัวใจ เด็กชายยืนขึ้น ก้าวออกจากโต๊ะอาหารด้วยความมั่นใจ สายตาเต็มไปด้วยความหวัง และรู้แล้วว่า ไม่ว่าโลกภายนอกจะยากลำบากเพียงใด หัวใจที่เข้มแข็งและความดี จะนำทางให้เขาผ่านทุกเรื่องราวในชีวิตได้เสมอ เศรษฐินีมองเด็กชายจากระยะใกล้ รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ สะท้อนถึงความสุขและความภูมิใจ ว่าเธอได้พบเด็กชายผู้มีหัวใจบริสุทธิ์ ซึ่งจะเติบโตไปด้วยความดีและความเข้มแข็ง และบททดสอบครั้งนี้ จะเป็นเรื่องราวที่จะจดจำไปตลอดชีวิต หลังจากเด็กชายผ่านบททดสอบ เขานั่งลงข้างเศรษฐินี หัวใจยังเต้นแรงจากความตึงเครียดก่อนหน้านี้ แต่คราวนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสงบ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความศรัทธา เศรษฐินีวางมือบนหัวเด็กชายเบาๆ และเอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล เจ้ามีหัวใจที่บริสุทธิ์และเข้มแข็ง ฉันรู้สึกภูมิใจในตัวเจ้า เด็กชายยิ้มบางๆ ความกลัวความหิวและความเครียดก่อนหน้านี้ ค่อยๆหายไป แทนที่ด้วยความรู้สึกอบอุ่น และความเข้าใจว่าหัวใจของเขา สามารถนำทางผ่านทุกอุปสรรคในชีวิต เศรษฐินีหยิบของขวัญเล็กๆ วางตรงหน้าเด็กชาย นี่คือสิ่งที่เจ้าสมควรได้รับ ไม่ใช่เพียงเพราะเจ้าทำตามคำสั่ง แต่เพราะเจ้ามีหัวใจที่ดีและเข้มแข็ง เด็กชายมองของขวัญ น้ำตาแห่งความซาบซึ้งเริ่มไหล เขาไม่เคยคิดว่าจะได้รับความเมตตาและความอบอุ่น จากผู้คนที่มีอำนาจและมั่งคั่งเช่นนี้ เศรษฐินียิ้มและพูดต่อ ชีวิตไม่ได้วัดด้วยสิ่งที่เจ้ามีแต่วัดด้วยความดีและความซื่อสัตย์ เจ้าพิสูจน์แล้วว่าหัวใจของเจ้ามีค่ามากกว่าสิ่งใดในโลกนี้ เด็กชายยืนขึ้น และก้มตัวคารวะ หัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณและความภาคภูมิใจ เขารู้แล้วว่า ความอดทนความซื่อสัตย์และความเข้มแข็ง สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ เศรษฐินีมองเด็กชายด้วยสายตาอ่อนโยน รอยยิ้มของเธอสะท้อนถึงความสุขและความประทับใจ เธอรู้แล้วว่า เด็กชายคนนี้จะเติบโตไปด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง และความดีของเขาจะนำทางชีวิตไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ แสงแดดอ่อนๆสาดเข้ามาผ่านหน้าต่าง ห้องอบอุ่นและเต็มไปด้วยความสงบ เด็กชายและเศรษฐินีนั่งอยู่ด้วยกัน หัวใจเต็มไปด้วยความหวังความเชื่อใจและความเมตตา บททดสอบครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงเรื่องของอาหารหรือความหิว แต่เป็นบทเรียนชีวิต ที่จะติดตัวเด็กชายไปตลอดชีวิต หลังจากบททดสอบจบลง เด็กชายยังคงนั่งข้างเศรษฐินี หัวใจของเขายังคงเต้นแรงจากความตึงเครียดก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่น และความสงบในใจ เศรษฐินีลุกขึ้น เดินไปหยิบหนังสือเล่มเล็กวางไว้บนโต๊ะ นี่คือหนังสือที่เจ้าจะได้เรียนรู้จากมัน ไม่ใช่เพียงเรื่องความรู้ แต่เป็นเรื่องของหัวใจความเข้มแข็งและความเมตตา เด็กชายมองหนังสือด้วยความประหลาดใจ เขาไม่เคยคิดว่าการอดทนและซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเอง จะนำมาซึ่งสิ่งล้ำค่าที่มากกว่าของกิน เศรษฐินีกระซิบเบาๆ เจ้าผ่านบททดสอบนี้ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ และฉันเชื่อว่าเจ้าจะสามารถเผชิญโลกภายนอกได้ด้วยความเข้มแข็ง และความดีของเจ้าจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองและคนรอบข้าง เด็กชายยิ้มบางๆ น้ำตาแห่งความซาบซึ้งไหลลงบนแก้ม เขารู้แล้วว่า ความอดทนความซื่อสัตย์และหัวใจที่บริสุทธิ์ มีค่ามากกว่าสิ่งใดในโลกนี้ เศรษฐินีเอื้อมมือจับมือเด็กชาย รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความภูมิใจ จำไว้นะ ความดีและความเข้มแข็งในหัวใจ คือสิ่งที่จะทำให้เจ้าผ่านทุกอุปสรรค เด็กชายลุกขึ้น สายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ หัวใจของเขาอบอุ่น และพร้อมที่จะเผชิญทุกเรื่องราวในชีวิตด้วยความเข้มแข็ง แสงแดดอ่อนๆสาดเข้ามาผ่านหน้าต่าง เสียงนกร้องและลมพัดเบาๆ ทุกอย่างรอบตัวสงบและเต็มไปด้วยความหวัง เด็กชายมองเศรษฐินี และรู้สึกขอบคุณจากใจจริง บททดสอบครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความหิว แต่เป็นบทเรียนชีวิต ที่สอนให้รู้จักความเมตตาความเข้มแข็ง และคุณค่าของหัวใจที่บริสุทธิ์ เด็กชายเก็บของขวัญและหนังสือไว้แนบอก เดินออกจากห้องด้วยความมั่นใจ หัวใจเต็มไปด้วยความหวัง และรู้แล้วว่า ไม่ว่าโลกจะโหดร้ายเพียงใด หัวใจที่ดีและเข้มแข็ง จะนำทางเขาไปสู่อนาคตที่สดใส เศรษฐินียืนมองเด็กชายเดินออกไป รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอส่องประกาย เธอรู้แล้วว่าบททดสอบครั้งนี้ ไม่เพียงทำให้เด็กชายอดทนต่อความหิว แต่เผยให้เห็นหัวใจที่บริสุทธิ์และความเข้มแข็งของเขา และเรื่องราวนี้จะเป็นความทรงจำและบทเรียนชีวิต ที่จะอยู่ในใจเด็กชายตลอดไป เด็กชายยืนอยู่หน้าประตูห้อง หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหวัง เขาจับของขวัญและหนังสือแนบอก รอยยิ้มเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เศรษฐินียืนอยู่ข้างหลัง รอยยิ้มอบอุ่นบนใบหน้าของเธอ เจ้าผ่านบททดสอบนี้ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ และความเข้มแข็งของเจ้า จะทำให้เจ้าเติบโตเป็นคนดีและเข้มแข็งในโลกนี้ เด็กชายโค้งคำนับเบาๆ น้ำตาแห่งความซาบซึ้งไหลริน เขารู้แล้วว่าความอดทนความซื่อสัตย์ และความเข้มแข็งของหัวใจ มีค่ามากกว่าสิ่งใดในโลก เศรษฐินีเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล จงจำไว้นะ ความดีและหัวใจที่บริสุทธิ์ จะนำทางเจ้าให้ผ่านทุกอุปสรรคในชีวิต และทำให้เจ้าสามารถสร้างความสุขให้ตัวเองและคนอื่นได้ เด็กชายก้าวออกจากห้อง สายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจและความหวัง โลกภายนอกอาจเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่หัวใจของเขาแข็งแรง และพร้อมที่จะเผชิญทุกเรื่องราว เศรษฐินียืนมองเด็กชายเดินออกไป รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความภูมิใจ บททดสอบครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของอาหารหรือความหิว แต่มันเป็นบทเรียนชีวิตที่เด็กชายจะจดจำไปตลอดชีวิต และหัวใจที่บริสุทธิ์ของเขา จะเป็นแสงนำทางให้เขาเติบโตและสร้างความดีในโลกนี้ ความเงียบสงบอวนในห้อง แสงแดดอ่อนๆสาดเข้ามา และทุกสิ่งรอบตัวเต็มไปด้วยความอบอุ่น เด็กชายและเศรษฐินี ต่างรู้สึกถึงความเข้าใจและความผูกพันที่เกิดขึ้น บทเรียนความอดทนความซื่อสัตย์และความเมตตา จะอยู่ในใจของพวกเขาตลอดไป